ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ในหัวข้อ สันดานสแกมเมอร์ ขณะนี้เป้าหมายหลักการโจมตีทางโซเชียลของกัมพูชา อยู่ที่รัฐบาลนายกและรัฐมนตรีหลายคน เคยได้ผลในรัฐบาลก่อน โดยใช้การอัดเทปอังเคิล นับเป็นวิธีถนัดของสแกมเมอร์ที่ใช้หากินมาโดยตลอด มีหน้าเล่า กัมพูชาถึงเป็นดินแดนแห่งสแกมเมอร์อันดับหนึ่งของโลก หลอกลวงผู้คนทุกประเทศ ดูดเงินไปอย่างมหาศาล แน่นอนว่าส่วนหนึ่งของรายได้สกปรกเหล่านี้ จุนเจือไปถึงฮุนเซนและผู้เกี่ยวข้องใกล้ชิด รูปถ่ายนายกอนุทินกับนางบันเสรมอม ผู้ว่าราชการจังหวัดไพลินของกัมพูชา ที่ฮุนเซนนำมาเผยแพร่ มีวัตถุประสงค์เพื่อโจมตีความน่าเชื่อถือ โดยคาดว่าจะได้ผล แสดงถึงความจนตรอกของกัมพูชา ในรูปเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของประเทศเพื่อนบ้านในอดีต ที่ย่อมมีการติดต่อสื่อสาร ไม่ใช่เรื่องแปลกละ เพราะเป็นรูปในสมัยที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชายังดีอยู่ สถานการณ์ขณะนี้คนไทยรวมใจเป็นหนึ่งในการจัดการปัญหาชายแดน วิธีการแบล็กเมลฮุนเซนใช้เป็นประจำ คนไทยรู้ทันได้แต่ขำขันเพราะมันปั่นเก่งดี ยุให้คนไทยทะเลาะกันเอง อันเป็นสันดานดั้งเดิมของฮุนเซน ตั้งแต่ตอนเขมรสามฝ่ายรบกันเองเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน นายกอนุทินอาจถูกตำหนิจากน้ำท่วมหาดใหญ่ แต่ในครั้งนี้รัฐบาลและทหารต้องรวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อจัดการยุติปัญหาชายแดน สามัคคีคือพลัง พี่น้องคนไทยทั้งหลายตื่นเถิด นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราต้องมีทหารในการปกป้องอริราชศัตรู และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน ระหว่างไทยกับกัมพูชา